เอ๊ะใครยิงมันยิง flare มันยิง
เฮ้ยใครยิง
flare กูนะ
flare วะยาร์ดอะเอาดิป่ะ
เอาดีเอาดี
มาดิมาดิ
เดินไปเดินไปใกล้ถึงละ
อุ้ยตกใจเลยเสียงอะไรเนี่ย เอ้าไม่มีรถกันเหรอดีจริงๆเฮ้ยโหมันยืนดาดฟ้า โอ้โหลงมาแล้ว เดี๋ยวโชว์ 14 ตายแล้วแค่เกิดใหม่ไม่ยาก
อืมบักกี้ หาของแป๊บ
โอ้รถไม่มีเลย
ชนะ ก็เฟี้ยวไง ตายก็โดดใหม่แค่นั้น โห เชิงมันเหนียวมาก โหเขาตึกมาได้แล้วสองตัว
เฮ้ยมันจะต่อสู้กันอีกแล้ววะ
ปั๊มยาอยู่ เดี๋ยวคัดให้
ได้ต้องจับต้องจับ
ไม่แมนชั่นก็มีว่ะแป๊บนึง
โหโคตรเยอะอะข้างในอะ มีตื่นอีก
Defend the mark.
โอ้โหมันอัพท่าเต้นมาใหม่ด้วยเสียวจัดลองดูดิ
ถ้าเล่นเลยอะ
มันใส่ได้ทุกท่าเลยอะ
ถ้ากระตุกรีใหม่ใช่ครับใช่มีคนบอกแล้ว นี่ครับตามที่คนดูบอกเลยนะทุกคน
อยู่ไหนวะ
เองเสียเชิงละ คัดหมดแค่นั้นแหละ
ต้องจับต้องจับ
เฮ้ยเอา
อะไรอ่ะ
เอาเป็นไรเนี่ย เฮ้ยมันปีนไปแล้ว ไอ้มอนกูน็อกเพื่อนมาชมบนตึกหน่อย เฮ้ยมีคนโดดหรอมะ ตัวเดียวอ่ะเพื่อนมันเหรอมั้งเตียนอ่ะ
มาอีกตัวหนึ่งลงมาแล้วลงมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโหเยอะเกินว่ะ มันจะรู้ป่าวะโอ้โหสามตัวแล้วเพื่อน
สามตัวแล้ว
เออวิ่งไปอยู่
ที่กูยิงทั้งนั้นเลยอ่ะ
ยาวน่ะ
ไม่มียาแต่ศพข้างล่างอ่ะยาเยอะมันเก็บศพอยู่ ยังไม่ได้เก็บศพเลยมาแล้วขึ้นมาแล้ว
กูเดินลองอ่ะกูเดินลองอ่ะ
เออเออ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยเพื่อน ข้างล่างเอ้ยตีเดียวเลยข้างล่างสองตัว ดักข้างล่างให้
ข้างล่างมาดิ
ไม่เป็นไร มันเก็บของก่อน ตายตาย
หน้าตึกมีตรงหน้าตึกด้วยจริง
Watch out!
อยู่กำแพงฝั่งนั้น
Marked a location.
แบบนี้มันมีระเบิดไหมวะเนี่ย
เออ มีเว้ยแต่มีน้อยมากเว้ยเพื่อนกูเนี่ยกูมีแล้วลูกนึงอ่ะ
กูออกไม่ได้นะ แล้วแต่ว่า
เฮ้ยไปโดนปุ่มนี้อีกแล้วอ่ะ
น็อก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 มัน
ขอเปลี่ยนปุ่มแป๊บ มี MG แล้วไปซ่าดีกว่าวะ
ได้ไปด้วยดี
ต้องรับใครวะ
ให้มาแทนนะผม
เฮ้ยผ่านหน้ากู
ในกลางทุ่งกลางทุ่ง
เออได้ละ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่อยู่กลางทุ่งกลางทุ่งจอดตึกจอดตึกจอดตึก
เห็นละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอา ชิว
ดูดพลัง
เอาดูดพลังกูพลังหมดพลังหมด
ชิว เฮ้ยกูชิว
พลังหมด
ไปด้วยไปด้วยใครก็ได้ไอมอน
เจ๊แม่งสี่ตัวเลยวะ
พลังพี่กูหมด
เป็นอะไรพี่กูมีเกิดแค่นั้นแหละ
จริงต้องใช้ว่ะ
ตรงไหนอ่ะพี่เค
ถ้าเอามาเคียวอ่ะ
ได้บ้านเลยตัวนี้
แล้วก็บ้านตัวหนึ่งโดนบ้านยิง
จอดซ้าย
บ้านไม่อยู่อ่ะ แล้วเต็มเลยห้องน้ำ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อ๋อมีแค่ตัวน็อกอ่ะ
ไม่มีนะ
เอาตายแล้วเพื่อนมันอ่ะ
เกิดแล้วมั้งเนี่ย
ก็มันต้องลงมาเอาของวะ
เข้าดูก่อนมั้ง
เฮ้ย ตึกตึกตึกมีคน โดนล้านไปแล้ว
มันไม่เห็นลงเลยวะ
เข้ากำแพงเหรอ
เออของแพง
โอ้ยเอ้ย
อ้าว
หมดนี้คนมันยิงน้อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ยิงหมดอื่นเรายิงกันคนละ 10-20 ตัวละ
เอาก็ชิวๆดี ใช่
ถ้าหมดแบบหมด100 คนอ่ะ
มีคนขับ buggy อยู่หน้าผมวะพี่เคป่ะวะเนี่ยใช่ป่ะ
<laughs>
ทำไมผมไม่เห็นชื่อพี่วะ <laughs> ผมไม่เห็นชื่อพี่อ่ะ
มันบักมันบัก
อ้าวเหยียบไม่น็อกอะไรอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห มีคนเฉย
เดี๋ยว เอาไปพี่ชาย
อยู่ดาดฟ้าเลย
บ้านเหินเหรอ
ใช่ตอนฟ้าบ้าน
อืม
ใช่ใช่
ล่างบ้านล่าง
ไม้เขียวไม้เขียว
ไม่ตายว่ะเจ็บอยู่นะ เลือดเหลือหนึ่งอ่ะความยาวอยู่
We are number one.
บอกเยอะอยู่อะเนี่ย
จริงแบบ
น้อยนะบวก30เอง